สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอีฟค่ะ
ป๊อปครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะน้องป๊อป
หมู่บ้านร็อคการ์เด้นครับผม
ได้ไหม
อยู่ที่โซนเกาะแก้วนะครับตรงนี้
ค่ะ โซนนี้มีอะไรอยู่ใกล้เคียงบ้าง
บ้านตรงนี้นะครับก็จะอยู่ใกล้แบบแหล่งทำเลอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดชีวา
อ๋อเหรอตลาดชี่วาที่มีของกินเยอะแยะใช่ไหม
ใช ใช่ของกินอร่อยๆเพียบเลยครับตรงนี้
อ๋อ อ๋อแล้วก็แต่เมื่อกี้พี่ขับรถผ่านมามีสยามเนรมิต
อืม ใช่
แล้วก็แต่ว่าก็อยู่ไม่ไกลกับโลตัสบิ๊กซีเนาะแล้วก็เซ็นทรัล
ใช่ ใช่ครับนอกจากนี้ก็ยังไม่ไกลจากโรงพยาบาลศิริโรจน์กรุงเทพด้วยครับ
อืมแล้วแถวนี้มีโรงเรียนไหมคะ
ตรงนี้นะครับจะอยู่ใกล้กับโรงเรียนฟินเวย์ครับโรงเรียนนานาชาติครับผม
อืม
ใช่
ก็ถือว่าไม่ไกลมากแล้วก็เดินทางจะออกนอกเมืองไปทางเกาะแก้ว ไปบิสติสอะไรพวกนี้ก็ใกล้หมดนะ
ใช่ครับตรงนี้เป็นทำเลที่สะดวกสบายมากๆใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็น อืมใช่อยู่ใจกลางเมืองเลยแหละ โอเคถ้างั้น วันนี้เรามาดูบ้านหลังนี้กันที่มีเป็นเรียกว่าเป็นพูล villa
พูล villa ใช่ครับ
มีสระว่ายน้ำแล้วก็มีขนาดบ้านกี่ตารางเมตรคะ
พื้นที่ 344ตารางเมตรครับ
อืมกี่ห้องนอนคะ
<laughs> ขอโทษ <laughs> โอเคบ้านหลังนี้นะครับมี3ห้องนอน3ห้องน้ำครับผม2ชั้นครับผม
โอ้ไปงั้นขอไปดูข้างในก่อนค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะ
อาโอเค
อ๋อ
ห้องแรกนี้ก็จะเป็น โซนนั่งเล่น
โซนห้องนั่งเล่นครับ
อืมโซฟาใหญ่มาก
ใหญ่มาก
test ได้ไหม
ได้ครับตามสบายเลยคิดซะว่าเป็นเหมือนบ้านตัวเองนะครับตอนนี้
<chuckles> <chuckles> บ้านตัวเอง
อ๋อ
โอ้โฮโซฟาดีมากเลยอะนิ่ม
ใช่ครับ
อืมแล้วก็นั่งดูทีวีฝั่งนู้นเนาะ
ใช่ครับห้องนี้ก็คิดว่า มีทีวีสมาร์ททีวีนะครับสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตดู Netflix ดูยูทูบได้เลยครับผม
อืม
ใช่แล้วก็มีแอร์
ห้องนี้ก็ดูแบบว่าเขาออกแบบมาให้ได้อารมณ์เหมือนสไตล์ villa เนาะเพราะว่าอย่างเดี๋ยวเนี้ยเท่าที่เราไปดูเราเห็น
ใช่ครับ
villa หลายๆที่มาเนี่ยเขาเหมือนประมาณว่าผนังเนี่ยก็ไม่ได้แบบฉาบเรียบทาสีธรรมดาเนาะก็จะมีลูกเล่นเอาไม้เอาอะไรมาทำแบบเป็นผนังขึ้นมา
ใช่ ใช่ครับให้ดูมีแบบ detail มีรายละเอียดของบ้านเลยครับไม่ใช่แบบว่าเป็นแค่แบบผนังฉาบ
อืม
ปูแล้วก็ทาสีอย่างเดียว
ว่ามันตรงนี้เขาออกแบบมาให้ดูโล่งโปร่งนะเพราะว่าด้วยความที่แบบ ตัวฝ้ายกสูงขึ้น ตรงนี้เราก็เลยรู้สึกว่าไม่อึดอัด
ใช่ครับนอกจากนี้เขายังมีลูกเล่นของดวงไฟประดับตกแต่งอะนะครับที่จะแบบกึ่ง modern แล้วก็แต่ดูให้ความ luxury ไปด้วยเหมือนพูล villa หลักแสนเลยพี่
อืมค่ะใช่เพราะว่าเนี่ยตอนเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยก็คือเราไป
ใช่
villa ไหนเขาจะออกแบบว่าสีกรอบสีทองขาวตัดขาวมีดำอะไรพวกเนี้ยเนาะ
อืม ใช่ครับให้ดูแบบ
มันก็จะได้ดูแบบไฮขึ้นใช่
หรูหรา อ่า
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปห้องถัดไปดีกว่า
ไป
อ่าก็ห้องนี้ก็เป็นห้อง
ทานข้าวครับผม
อ๋อค่ะก็มี
เห็นไหมพี่โต๊ะเนี่ยมีความแบบ luxury เป็นแบบหินอ่อนเลย
อืมใช่
หรูหรามาก
ก็ดูโทนสีบ้านนี้ก็จะมีเน้นสีสันเนาะอย่างแบบรูปภาพที่เขามาตกแต่งจะเป็นสีแบบเขียวส้มแดงให้ดูมันดูมีชีวิตชีวาขึ้น
ใช่ครับดูไม่น่าเบื่อครับผม
ค่ะ ใช่แล้วก็อย่างผ้าม่านก็โทนสีออกสีทอง ก็คือมันดูกลมกลืนมันดูเข้ากันหมดเลย
ใช่ครับ
ทุกอย่างดูลงตัวทั้งดูรูปเห็นไหมก็คือแบบไม่ได้เน้นแบบขาวดำ
ใช่ ใช่
มากเท่าไหร่
ไฟเขาก็ยังมีการเล่นดีไซน์นะครับของตัวไฟ นะฮะที่จะเพิ่มความ เขาเรียกว่าแตกต่าง จากบ้านทั่วไปอะไรแบบนี้นะครับ
อืมแต่ว่าค่ะ
แล้วก็ ห้องครัว <laughs> ห้องอาหารนะครับก็คือจะมีแอร์ให้เหมือนกันนะครับเหมือนกับห้องนั่งเล่นเลย
อืมแต่ห้องนี้พี่ชอบนะเรารู้สึกว่าเออแบบบางครั้งอะบางทีเพื่อนมาปาร์ตี้แล้วก็มีญาติมาอะไรอย่างเงี้ยมันดูไม่แออัดอะเพราะว่าบางทีเราต้องใช้เวลาในการรับประทานอาหาร
อืม ใช่นั่งพูดคุยเม้าท์มอยเนาะอืม
เออ ใช่ใช่ห้องนี้ก็ดูแบบว่าเออมันออกแบบมาให้ดูกว้างไม่อึดอัดสามารถอยู่ได้หลายคนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ
อืมเด็กๆวิ่งเล่นกันได้สบายเลย
ใช
ค่ะพอมาฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องครัว
่
ก่อนไปห้องครัวตรงนี้ก็จะเป็นอะไรนะ
นี่เรามีเคาน์เตอร์มินิบาร์ด้วยครับ
อืม
สำหรับใครที่ชอบสายค็อกเทล ดื่ม drink เบาๆนะครับเนี่ยก็มีโซนนี้ให้แล้วก็เนี่ยมีแก้วไวน์ให้ด้วยพี่ชอบกินไวน์ไหม
อืมแต่ว่าดู ฮะก็นิดนึงนะ
วันหลังพี่มาชวนเพื่อนกินไวน์ที่นี่ได้นะ
ได้อยู่ <laughs> ได้ได้แต่ว่าก็ดูแบบเออคือ คิดว่าตรงนี้เขายังไม่ได้จัดเซตให้มันลงเข้าที่เนาะเพราะว่าเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้อาจจะแบบขยับมาตรงนี้นิดนึงห้องครัวก็กว้างอยู่นะแต่เป็นลักษณะแบบยาวไปเลยห้องครัวนี้ก็มีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเตาไฟฟ้าเครื่องดูดควัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไมโครเวฟoven ก็มีเครื่องซักผ้าก็มี
อ่าครับ
แล้วก็ตู้เย็นตู้ใหญ่อยู่เนาะ
ตู้เย็นครับผม ใหญ่มาก
แต่ว่าทางนั้นก็คือเราสามารถเดินออกไปข้างนอกได้ใช่ไหมไปสวนแล้วก็
ใช่ครับก็เป็นโซนซักล้างหรือว่าตากผ้าอะไรครับแล้วก็เป็น ที่เก็บของปั๊มน้ำครับผม
อืมค่ะ
ใช่ โอ้ห้องนี้ห้องอะไรอะพี่อีฟ
ก็ ถัดพี่คิดว่าถัดมาเราเดินมาจากห้องครัวห้องที่รับประทานอาหารใช่ไหม
ครับ
ห้องนี้ก็เจ้าของก็น่าจะแบบออกแบบต่อเติมไว้
เป็นห้องอเนกประสงค์
อาจจะเป็นห้องอเนกประสงค์เป็นฟิตเนสก็ได้
อืม
หรือ
ห้องเก็บของก็ดี
จะห้องเก็บของก็ได้แต่ว่ามันพี่ว่ามันดีเกินไปที่จะเป็นห้องเก็บของอย่างเดียวไหมเพราะว่าเขามีติดผ้าม่านอะไรให้แล้วบางอาจจะแบบที่รองรับแขกก็ได้
อืมใช่
อันนี้อาจจะเพราะมีประตูเปิดปิดไง
อืม อ่ากัน
เราอาจจะทำเป็นอีกห้องนอนหนึ่งก็ได้สำหรับ
อ่า
ถ้าบ้านหลังนี้มีผู้สูงอายุใช่ไหม
อ่าใช่
ก็ ไม่ต้องเดินขึ้นชั้นบน
ใช่ครับ
ก็อยู่ชั้นล่างนี้เลยก็จะเป็นอาจจะเป็นห้องของคุณพ่อคุณแม่ที่มีอายุนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อืม หรือว่าจะเป็นไอเดียเหมือนเจ้าของบ้านก็ได้นะครับก็คือนี่ไว้จอดบิ๊กไบค์ครับผม
ใช่ สะสมรถบิ๊กไบค์ใช่ไหม่
<laughs> อ่าใช
พอเราขึ้นมาชั้นสอง ก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นพื้นที่ space ในการแบบนั่งเล่น
พักผ่อนรีแลกซ์นะครับ
บาง ครั้งเราก็ไม่อยากลงข้างล่างเนาะ
ใช่
แต่ว่าพี่ว่าบ้านหลังนี้ดีนะเพราะว่าเท่าที่เราไปบ้านบางหลังอะเป็นบ้านสองชั้นแต่ชั้นบนเขาจะออกแบบมาเพื่อที่เป็นห้องนอนอย่างเดียว
เป็นทางเดินมากกว่าใช่แล้วก็มีทางเดินเล็กๆอะไรเงี้ยอืม
อ่าใช่แต่ว่าตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่ให้อีก
ใช่
ไว้นั่งเล่นก็ได้หรือจะเอาวางทีวีเพิ่มก็ได้เพื่อที่จะไม่ต้องลงข้างล่างเลย
ใช่หรือว่าจะเป็นไว้ทำงานก็ได้ครับเพราะว่าแสงจากตรงนี้นะครับที่มีหน้าต่างเยอะอย่างนี้เนี่ยก็คือ มันก็สว่างสำหรับการทำงานดูนะครับ
อืม ใช่ก็ อย่างที่บอกน้องป๊อปบอกว่าที่นี่มี3ห้องนอน
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็ไปดูห้องนอน
งั้นเราไปดูห้องแรกกันเลยไหม
master bedroom ก่อน
ไป
โอ้สำหรับห้องนอนนี้ ใหญ่มาก มีห้องน้ำในตัวด้วยแล้วก็ มีพื้นที่โซนแห้งโซนเปียกแยกกัน สิ่งอำนวยความสะดวกมีเครื่องทำน้ำอุ่น เนาะ
ครับ ก็สำหรับห้องนอนนะครับที่เห็นอยู่ก็คือจะเป็นเตียง6ฟุตนะครับแล้วก็เจ้าของบ้านอันนี้คือเขามีโซฟานั่งเล่นตรงนี้ ไว้สำหรับนอนดูทีวีหรือว่าจะนอน รีแลกซ์ทำงานเบาๆเล็กๆตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เขาจะมีนี่ครับเป็นตู้ชาร์จไฟ ข้างเตียงนะครับ อันนี้สามารถชาร์จแบบไร้สาย
เป็น wireless charge ใช่ไหม
ใช้ wireless charge นั่นเองนะครับแล้วก็มีแอร์
ก็คือเสียบปลั๊กแล้วก็วางโทรศัพท์ได้เลยโอ้สะดวกสบายมากแต่ว่าแอบบอกเมื่อกี้พี่แอบขึ้นมาดูบนเตียงแล้ว
ใช่ใช่ ทำไมครับพี่
มันแบบโอ้โหมัน
อ่า
ผิวสัมผัสที่ดีมาก
ใช่เขาใช้ผ้าปูแบบผ้านวมนิ่มมากเลยครับอันนี้
ใช่
เกรดพรีเมียมอยู่นะ
พรีเมียมอยู่
ใช่
เนี่ยดูเขามันสีสัน
ใส่ใจในรายละเอียดนะ
ลงตัวหมดเลยนะ
ครับ
สีผ้าปู
ใช่
เพราะว่าอันเนี้ยเขาอาจจะเป็นแบบนี้ไว้ให้เป็นต้นแบบไว้ให้ก่อนแล้วก็คนที่จะมาอยู่เนี่ยคือก็ตามเขาได้เลยเพราะว่าทุกอย่างมันออกแบบไว้ลงตัวหมดแล้ว
ใช่
อย่างผ้าปูต่อไปเราจะซื้อขึ้นมาอีกสักชุดนึงก็ซื้ออาจจะเป็นประมาณโทนนี้
ใช่ครับนอกจากนี้นะครับในส่วนของ เตียงที่ใหญ่แล้วเขาก็ยังมีตู้เสื้อผ้าที่ใหญ่มากเช่นกันเก็บเสื้อผ้าสำหรับคุณผู้หญิงได้เยอะไหมพี่อีแบบนี้ชอบไหม
ชอบค่ะชอบใหญ่อยู่แต่ว่าใดๆคือชอบตรงหัวเตียงอะ
ใหญ่นะ อ่า มีความหรูหรา
เราไม่ได้ชอบถึงว่าเราเป็นผู้หญิงแต่เราก็ไม่ได้ชอบแบบว่าให้มันเป็นสีชมพูจ๋าหรืออะไรเงี้ยค่ะ
โอเคแล้วก็ตรงนี้
แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นทีวีตู้โชว์
เก็บของ
เนาะ ค่ะ
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าห้องเนี้ยมันมีห้องน้ำอยู่ในตัว งั้นเรามาดูห้องน้ำกันก่อน เข้าไปเลยค่ะ
โอเคห้องน้ำนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับเขาแยกโซนเปียกกับโซนแห้งเอาไว้นะครับก็คือมี rain shower มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับแล้วก็นอกจากนี้นี่ เขาทำเหมือนในโรงแรมเลย มีกระจกให้ส่องแล้วพี่อิฟเรามาส่องดูสวยไหม
สวยไหม
ตะแดนเห็นไหม
อุ้ยตกใจ เธอต้องหันฝั่งนี้สิ
เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ตัดออกคัด
ตกใจ ถัดมาห้องนี้ก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งที่มีไซส์ขนาดพอดีแล้วก็อย่างที่บอกว่าเขา ใส่ใจในการออกแบบดีไซน์บ้านหลังนี้นะเพราะว่าอย่างโคมไฟเนี่ยทุกห้องเลยก็จะมีลูกเล่นของโคมไฟแล้วก็ ก็มี wireless charge เหมือนเดิม ก็มีทุกห้องเกือบทุกห้องก็จะมีต
ใช่คัรับ
วนี้ให้ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้ามีโต๊ะนั่ง ทำงานหรือสำหรับ
ใช่ครับ
ลูกเนาะนั่งทำการบ้านตรงนี้เตียงก็มีขนาดใหญ่
ใช่ครับ ขนาดประมาณ 6 ฟุตอยู่เหมือนกันครับ
ประมาณ 6 ฟุต แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีหน้าต่างสามารถเปิดระบายอากาศได้ด้วย
ใช่แล้วก็นอกจากนั้นนะครับห้องนี้ก็คือยังมีทีวีให้ในตัวด้วย
ก็เดี๋ยวไปดูห้องถัดไปก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งเป็นห้องนอนที่ 3ห้องนอนนี้น่ารักอ่ะ
ห้องนอนที่ 3
อันนี้ก็เตียงก็จะขนาดเล็กลงอีกมานิดนึงก็คือ ห้องนอนฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่เล็กที่สุดของบ้านนี้แต่ก็ไม่ได้เล็กมากนะคะ
ใช่เพราะว่าเขายังวางโต๊ะทำงานให้ด้วยเนาะ
ก็ ใช่ก็อย่างที่บอกเนี่ยเขามีโต๊ะก็ไม่น้อยหน้ากัน
ใช่ครับ
ห้องนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมเป็น wireless charge เหมือนเดิม
ใช่
แล้วก็หัวเตียง บุด้วยผ้าแล้วก็ ผนังก็จะเป็นไม้ฝังซ่อนด้วยไฟก็ดูมี สไตล์แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าต่างเปิดระบายอากาศได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ส่วนไฟก็เหมือนเดิมโคมไฟก็คือมีลูกเล่นที่ไม่เหมือนกันทั้ง3ห้อง เดินออกมา ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนเอ้ยห้องน้ำโทษค่ะห้องเป็นห้องน้ำรวมก็ไว้สำหรับ2ห้องนี้เพราะว่า2ห้องนอนเล็กเนี่ยเขาไม่ได้มีห้องน้ำในตัวก็จะต้องใช้ห้องน้ำฝั่งนี้ก็มีการแยกโซน
ใช่ครับ
โซนเปียกโซนแห้งเหมือนเดิม
ที่เห็นอยู่นี้ครับก็คือโคมไฟ ส่วนของเพดานด้านบนนะครับที่เห็นอยู่นี้เห็นไหมครับอย่างที่บอกว่าเจ้าของบ้านกำลังทยอย renovate เพราะฉะนั้นเนี่ยโคมไฟก็ยังใหม่มากยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยพี่ใช่แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยคือเขาก็คือเล่นลูกเล่นเหมือนในห้องนอนนะครับก็คือจะมีลูกเล่นของไฟที่มันสลับสีได้ตามความต้องการของผู้อยู่อาศัยนะครับ ครับและถัดจากห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องครัวนะครับก็คือจะเป็นโซนสระว่ายน้ำครับพี่อีฟ
แล้วสระว่ายน้ำนี้เป็นสระว่ายน้ำแบบไหนคะ
เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือครับซึ่งจะมีข้อดีของสระระบบเกลือเนี่ยก็คือจะไม่อันตรายต่อผิวหนังหรือว่าคนที่แพ้ คลอรีนนะครับสระระบบเกลือเนี่ยมันจะดีต่อสุขภาพผิวมากกว่าครับ
ใช่ใช่เพราะว่าเวลาเราไปโรงแรมเนาะแล้วโดนคลอรีนบางทีมันเป็นกรดเป็นด่างแล้วกัดผิวหนังหรือทำให้ผมเราเป็นสีทองเปลี่ยนสีไปเลยอย่างเงี้ย
ใช่ไหม ใช่ผมแห้งด้วยใช
เอ่อก็ดูเขาใส่ใจเนาะเป็น แล้วก็สระนี่ก็ดูขนาดกว้างมากเลย
ใช่
ใหญ่มากเลยนะ
แล้วก็มีเก้าอี้ beach chair แบบนี้นะครับให้นอนนั่งเล่นตรงนี้ได้ด้วยครับอาบแดดก็ได้พี่ชอบอาบแดดไหม
อื ม ผิวขนาดนี้อาบแดดอีก
ผิวแทนจริงๆนี่ขายดีมากเลยนะครับบอกเลย
<laughs> ใช่ แต่ว่าดูเหมือนจะเป็นสระแบบ slope ไหมเพราะว่าดูฝั่งนี้ดูตื้นๆแล้วก็ slope ไปฝั่งด้านนู้น
<laughs> ใช่ครับความลึกน่าจะประมาณ1.5 เมตรนะครับไม่เกินนี้นะครับ
อืมค่ะก็คือเด็กๆอาจจะเล่นฝั่งนี้ได้เนาะแล้วก็ก็เดินไปฝั่งนู้นก็จะเล็กนิดนึง
ใช่ ใช่ ใช่ครับแต่ว่าจริงๆสระนี้สามารถ ว่ายน้ำแบบจริงจังออกกำลังกายได้นะครับเพราะความยาวของเขาเนี่ยค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะครับ
อืม
เพราะว่าสระบางหลังเนี่ยอาจจะแบบอาจจะเล็กกว่านี้หน่อยเน้นแบบ ว่ายแบบ
แช่ตัว
เบาๆแช่ตัวนอนแช
ไม่เรียกว่าว่ายหรอกแช่ตัวแบบว่าเออแต่ว่าก็เขาก็มีระบบน้ำที่แบบนั่งตรงนั้นได้เนาะแล้วก็มีน้ำดัน
่ อ่า ใช่ครับ
อืม โอเคถัดมาจนฝั่งของทางเข้าบ้านหน้าบ้านก็คือจะมีสวนเล็กๆสนามหญ้าเล็กๆแล้วก็แต่ว่าบ้านนี้มีที่จอดรถกว้างนะได้หลายคันอยู่เข้าฝั่งนี้สัก2คันฝั่งนู้นก็2คันได้เนาะแล้วก็จอดหน้าบ้านได้ด้วย
ใช่ครับ ได้ครับ ใช่
อืม ก็ถือว่ามีพื้นที่ให้ได้นั่งเล่นหรือก็ทำกิจกรรมได้เยอะเนาะเพราะว่าจัดปาร์ตี้ริมสระน้ำตรงนี้ก็ได้ใช่ค่ะ
บาร์บีคิวเนาะ ใช่ครับ เป็นไงกันบ้างครับพี่อีฟบ้านที่ผมพาพี่มาชมในวันนี้
อืมใช่ถือว่าดีมากเลยค่ะไว้ก็สำหรับแบบครอบครัวเนาะ
ดีไหม
ไม่ได้เรียกว่าครอบครัวเล็กๆนะถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่เลยเพราะว่าตัวบ้านมีพื้นที่ให้ทำกิจกรรมเยอะ
ใช่
พื้นที่ในบ้านไม่ว่าจะเป็นโซนนั่งเล่นโซนห้องครัวแล้วก็
ห้องนอน
พื้นที่ชั้น 2เป็นห้องนอนแล้วก็ยังมีพื้นที่แบบนั่งเล่นเล็กๆอยู่ชั้นบนด้วยก็ถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่ได้แหละเนาะที่นี่แล้วก็
ใช่ครับ ใช่
ขนาดเนื้อที่ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ
ประมาณ344ตารางเมตรครับผม
ก็มี3ห้องนอนแล้วก็
3 ห้องน้ำ
3ห้องน้ำ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ มีสระว่ายน้ำให้ด้วยเป็นระบบสระเกลือแล้วถ้าเกิดว่าบ้านหลังนี้คือขายทั้งขายทั้งเช่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับบ้านหลังนี้นะครับขายอยู่ที่ 10.9 ล้านบาทครับพี่
แล้วถ้าเกิดว่าปล่อยเช่าอะคะ
บ้านหลังนี้ครับสำหรับใครที่ซื้อเพื่อลงทุนนะครับก็สามารถปล่อยเช่าได้อยู่ที่ 70,000 บาทรายต่อเดือนนะครับสัญญารายปี
แต่อย่างที่บอกก็คือเมื่อกี้น้องป๊อบบอกพี่ว่าเดี๋ยวเจ้าของบ้านก็ยังทำ renovate อยู่เรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ยังไม่ได้จบแค่นี้ก็หมายความว่าแสดงในราคาที่
ใช่ครับ
10.9 ล้านเนี่ยคือคุ้มมากเลยนะ
ใช่พี่จะได้บ้านที่ดีกว่าเดิมแน่นอนใช่ครับ
คือแค่ เสร็จเรียบร้อยคือเอาแค่กระเป๋าใบเดียวยกเข้ามาได้เลย
ใช่หรือจะปล่อยลงทุนก็เยี่ยมมากๆครับเพราะ location ตรงเนี้ยมันดีมากๆเลยครับ
ใช่แต่ว่าราคา 70,000 บาทนี่ถือว่าราคาดีนะสำหรับผู้ที่จะมาเช่านะ
ใช่ครับ
ราคาดีมากเลยก็คือไม่ได้สูงจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ต่ำจนเกินไปเนาะ
ใช่ครับ
สำหรับใน location แถวนี้
ใช่ครับ
ก็ตั้งแต่ที่พี่มาดูบ้านหลังนี้เนาะเรามีความรู้สึกว่า บ้านเพื่อนบ้านก็ดูมีความสงบเงียบไม่วุ่นวายเนาะแล้วก็ บ้านทุกหลังก็ดูเป็นสไตล์ของตัวเอง
ใช่ครับ
นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการที่ลูกค้าที่ต้องการจะเช่าหรือจะซื้อบ้านหลังนี้เราต้องติดต่อทางไหนคะ
ต่อได้ทำที่อยู่ข้างล่างนี้ครับผม
Prime Global เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Prime Global Asset ครับ
ได้ค่ะก็สำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวทริปหน้าจะไปที่ไหนกันต่อเดี๋ยวคอยติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย